เอาขึ้นได้แล้วครับผม อ่ะสวัสดีครับผม ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์ม สายจกแม็คโครซิ่งครับ อ่ะในคลิปนี้ก็อยู่กับรถแม็คโคร KOBELCO sk หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหนึ่งนะครับ อยู่กับเจ้ามาร์คทีครับผม แม่มาถึงก็ได้ช็อตเด็ดเลยนะครับ เมื่อกี้นี่ เจ้าร็อกกี้เสียอุ๋ยครับผม จมทางขึ้นบ่อนะครับ ติดหล่มตรงคลองน้ำครับผม อ่ะอยู่กับจอจ้อยสายจกครับ แม่วันนี้ก็มาขับเจ้ามาร์คทีนะครับ เล่นโคลนกับบ่อโหดๆอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่ ไปอยู่กุดจับหลายวันนะครับ อยู่กับเจ้า พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบครับพี่จ้อย มาวันนี้ก็ control เจ้ามาร์คทรีนะครับ KOBELCO sk หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม อยู่ที่บ่อลูกลังนะครับ วันนี้ก็ มีแดดนะครับ แสงแดดออกมา หลังจากที่มืดครึ้มฝนตกไปหลายวันนะครับ อ่ะตอนนี้ก็กำลังทำทางให้รถดั้มใหม่นะครับผม ช่วงทางขึ้นนี่จะมีปัญหาครับ เป็นคลองน้ำครับผม เอาเที่ยวต่อไปครับ มาดูครับผม เจ้าร็อกกี้เสียแบ็คครับ แม่ล้างรถมาสวยๆนี่ มาลุยโคลนครับผม โอ้ <laughs> ยังไปไม่ถึงไหนเลย <laughs> โอ้ยกดำยกดำ ยกดำยกดำ ท่วงน้ำหนัก ไปยกดำมา ยกดำ
ขึ้นรถไปก็กินเลย
แมนมันหลอกยกดำท่วงน้ำหนัก
ลักล่อ
<laughs> โอ้ยบ้านไปหอดใส่อยู่
แล้วประกาศลงสิมาเบิ่งสังเกตการณ์ก็นี่เดี๋ยวว่าสิการลง แต่มันแดนยังกาวมันแดนก็อยู่ลงไป
โอ้ย มันต้องมีรถไถแล้วนี่ ต้องมีรถไถคอยสแปร์ครับ
รถไถตากะ รถไถตากะ ใบยังขาดปะ มันคือกักคือกักรวมรวมอะ
ใช่ ไปเอิ้นลุงจ้อยไป
ว้าว
เตอ
หลังแล้วว่าเดี๋ยวหลังแล้ว
เกมแล้วครับผมเสียแบ็ค แหม่ต้องรอ รถแมคโครนะมาดันท้ายครับผม เอาลองถอยเข้าไปดูครับผม เอาเข้าไปได้แล้วครับ เอาเปิดน้ำเข้าแล้วครับผม แหม รอดูครับเอาน้ำเข้าวิ่งนี่จะวิ่งง่ายเหมือนแต่ก่อนไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่ค่อนข้างจะเหนียวนะครับผม เอาเปิดน้ำเข้าวิ่งดูนะครับ เอาเดี๋ยวตามไปชมข้างในครับผม โอ้สภาพบ่อนี่ โหดมากครับ เละตุ้มเป๊ะครับผม แหม่ โอ้ลูกลังก็ สวยๆครับผม โอ้ พี่จ้อยจัดให้เยอะเหมือนกันครับผม แม่ขนาดทางออกยากๆนี่ จัดเต็มครับ เอาไป เจ้าร็อกเสียแบ็ก ไหวไหม โอ้ <laughs> เอามาแล้วครับ เจ้าคุณปู่หน้ายาว แหม โอ้ แม่พอแดดออกนี่ก็ งานลูกลังก็มาเลยนะครับ เป็นงานนายหน้าครับผม ก็ พอได้วิ่ง ทั้งวันอยู่นะครับฟังจาก รถดำบอกนะครับ อ่าลูกลังก็หนาพอได้ครับผม เอ๊ะในเสียแบกบอกว่ามีก้อนนี่มันไม่มีก้อนนะ ตักง่ายๆเลย แถวนี้ส่วนมากลูกลังจะสวยครับ จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วพี่จ้อยเนี่ย <laughs> อ่า อีกหนึ่งปุ้งกี้พอดี อ้าวไป <laughs> หน้ายาวอีเหลือง สอรถ ไป โอ้ยเหลืองนี่ไปแบบสบายสบายครับ แม่ อ่ะโอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับเจ้า KOBELCO เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่ง Mark ทรี นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์มสายจกแม็คโครซิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ